มา กินตำซั่วบักแตง ฮ้อนคักคักอยู่นี่จักเป็นหยังมาฮ้อนโพดฮ้อนโพแท้บุนี่ นี่ ผักอันนี้ ตั้งแต่ปลูกไว้มันจะได้เก็บกินนี่เอาพันธุ์มานำน้องชายน้องชายไอ้อยู่อั่นโคราช บ้านน้องสะใภ้เนี่ย อืม มันคือหวานเหรอ มันคือหวานคือแซ่บแท้เนี่ย เขาเจ้าพาเอิ้นต้นผงชูรส ทางทางอื่นเขาเอิ้นจั่งใดแล้วทางนี้เขาเอิ้นผงต้นผงชูรส อืม หวานมาก หวานแซ่บ อืม ครับ อืม เหงื่อแตกเหงื่อแตก อยู่บ้าน อืม โอ้ย เอาหยิบผิดพื้นติบัดนี้ แสบหูแสบตาแล้ว โอ้ย แซ่บบักพริกอิหยังก็เผ็ดเผ็ด ตำตำมันซั่วบักแตงนี่ อันบ่มีผงชูรสเด้ ก็บ่มีกระเทียมบ่ทันได้ซื้อกระเทียมเข้าบ้านอยู่ ตำบักพริก ใส่น้ำปลาร้า หั่นบักเขือเทศ บีบบักนาวลง ซิมปรุงรสใส่ได้พอ เน้นเปรี้ยว อืม อืม อร่อยแซ่บหลาย อืม ลำต้นมันหวานหวาน ใบ ใบบ่มีรสชาติ แต่ก้านเพิ่นหวานมาก อืม แซ่บ กินหยังก็แซ่บ ขนาดใส่บักพริกหน่อยๆนึงได้นี่ แสดงว่าพริกเจ้านี่เผ็ดเติม บอกสับปะรดพี่หน่อยได้กิน สับปะรดพี่หน่อยก็แซ่บแซ่บขอบคุณพี่หน่อยค่ะน้องปอกินแล้ว หวานหวาน แก้เผ็ด อ่า กินเท่าใดก็บ่เบื่อเนาะส้มตำนี่ แซ่บ มันบ่แล้วกินหยังก็บ่แล้วดอก บ่คือส้มตำเนาะ อืม ผักอันนี้ ว่าเด็ดมาอ่อนๆ ลำต้นเพิ่นก็แข็งอยู่เดะ นี่ แต่ว่ามันหวาน อืม หวานมาก เอามาสามสี่ต้น ยังต้นเดียว ตายหมด ไม้ประดับ ปลูกไว้ โอ้ย ตายหมดพี่น้อง ดอกไม้สวยไม้ประดับ ตายหมด ว่าเรื่องต้นไม้ตายแล้ว มีเรื่องเล่า มีเรื่องเล่าแล้วก็ฝากถามแหน่ บักใดอีใดมันขึ้นบ้านกู บอกแล้วว่าบ่มีอิหยังให้เอาขึ้นเฮ็ดหยัง คันมีเงินมีทอง ก็บ้านก็ซ่องก็แล้วแล้วตั่วปานนี้ สิมาคาเออเจอเออเจอจั่งซี้ติ ก็ญ้อนบ่มีเงินมีทองนี่ตั่วบ้านมันยังบ่แล้ว โอ้ มันเข้าทางไหนล่ะ มันคือสามารถ ถามแหน่ ศูนย์ เข้าบ้านมา มาเปิดประตู เปิดได้เสย ตกใจแล่นไปเปิดหน้าต่าง หน้าต่างเลื่อนได้เสย บานเลื่อน ดีนะบุญกูหลาย สาธุ บ่อยากว่าดอกอีหลี เชื่อเป็นคนที่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ เราบ่เอาของคน คนก็เอาของเราบ่ได้ แม่นอยู่ เป็นจั่งใดอะ มึงได้อิหยัง มึงได้อิหยังไปแหน่ มึงกูถามมึงแหน่ มึงเด้อ กูเคยบอกเคยเตือนแล้วนะ กูฮู้เด้ว่าเป็นไผน่ะ กูไว้หน้าซื่อๆเด้อ สิบอกให้กูไว้หน้าซื่อๆเด้อ มึงฮู้ว่ามันเสียของนี่มึงมาเฮ็ดจั่งซี้ ประตูประตูหน้าต่างกูก็พัง กูต้องมาเสียเวลาหาเงินซื้อหาเงินซ่อมอีกซั้นบ่มึงบ่เห็นใจกูแหน่ มึงมึงก็ต้องเห็นใจกูตั่วกูกับมึงก็เป็นคนคือกันมึงบ่มีล่ะมึงยังมาหาลัก กูก็บ่มีล่ะกูยังเฮ็ดบ้านบ่แล้ว เออเนาะมึงนี่เนาะ จังไรอีหลีมึงนี่ กูบอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเตือนบ่ฟังนะ คันมีอีกรอบนึงกูบ่ไว้หน้านะ สิบอกให้ หลายเที่ยแล้วเด้ หลายเที่ยแล้วเด้สิบอกให้เด้อเนี่ย หัดมีจรรยาบรรณในความเป็นโจรแหน่แหม มาหยิบของคนเนี่ยก็อย่าเฮ็ดให้บ้านช่องเขาพัง เห็นใจแหน่แหมเนี่ยบ้านบ่แล้วเนี่ย เป็นตาหน่ายให้เว้ย จักสิมาเอาอิหยัง บ่มีผู้ใดโง่ดอกแนวบ่อยู่บ้านอยู่ช่องน่ะสิเอาของมีค่าถิ้มไว้อยู่ในบ้านน่ะนะ บ่มีไผโง่เฮ็ดจั่งซั้นดอกคันแม่นมีก็ได้แม่นมีก็บ่เอาไว้เด้อ อย่าสิเสียเวลามางัดมาแงะ อย่าสิเสียเวลาย่องเบาเข้ามาอย่าสิเสียเวลามาเฮ็ดจั่งซี้อีกเสียความรู้สึก เห็นใจกันแหน่ บ้านแฮ่งยังบ่แล้วอยู่ คันมีมันสิแล้วแล้วตั่วบ้านน่ะมันสิมาเป็นจั่งซี้อยู่ติ ปาดโธ่ คักแน่ฮ้ายว่ะ ว่าแล้วก็สูนอยู่เดะ ทีแรกก็ตกใจล่ะตกใจ ตกใจว่ามันเข้ามาด้วยวิธีใด มันปิดประตูไว้ ประตูมันบ่ได้เปิดไว้แต่คือจากประตูเนี่ยมันล็อกไว้ประตูหน้าต่างนี่ล็อกไว้หมดอยู่อยู่ประตูเปิดได้หน้าต่างก็เปิดได้มัน มันปิดไว้ให้ปกติแต่มันบ่ได้ล็อกให้ คิดว่ามันเข้าทางหน้าต่างล่ะ คิดว่า เข้าห้องนอนนะเลือกเข้าห้องนอนด้วยนะ แม่นเรามี เราก็บ่โง่เก็บของไว้ในบ้านดอกคันเราบ่อยู่บ้านนั่นน่ะ พู้นตู้เซฟธนาคารพู้นคันมีบ่ไว้เอาบ่ได้เอามาว่าเก็บไว้สิเสี่ยงความปลอดภัยในบ้านดอก ซุมื้อนี้พู้นเข้าตู้เซฟพู้นธนาคารพู้นดูแลให้ มางึดมางอแท้ บ่อยากอายขึ้นบ่อยากอายเอาติของผู้อื่นน่ะ คันบ่มีกินหมากไม้ผักหญ้าห้าใบนี่มาเก็บไปกินแหม สิมาขึ้นฮื้อไปหยังบ้านช่องคนน่ะสิมาขึ้นเฮ็ดหยัง ฮ้วย ประตูหน้าต่างอะน่ะ มันก็สิต้องมาเสียเงินซื้อเสียเงินซ่อมตั่วมันมาเฮ็ดแนวใด ของกินก็มีให้กินเต็มสวนอยู่นั่นน่ะคันว่าบ่มีกิน เก็บไปกินเถอะแหม กูละนายกูละงึด ขอร้องอ้อนวอนนะอย่าให้มีครั้งต่อไปนะ ต่างคนต่างอยู่นะ บ่อยากเฮ็ดให้เดือดร้อนนะ แต่อย่ามาเฮ็ดจั่งซี้นะ บ่ปลื้มนะบ่ชอบนะ เป็นคนใจดีซื่อซื่อเด้อเนี่ย ดีนะ คุณพระคุณเจ้ารักษา อย่าสิมาหาเฮ็ดอีก อืม แซ่บแท้น้อ โอ๊ยร้อนอ้าว แซ่บหลาย อืม มาร้อนแท้บัดนี้ อ้า อ้าย แซ่บ เหงื่อแตกพลั่กๆ อืม ทีหลังเอาแต่ก้านมันบ่ต้องเอาใบมัน ต้นมันหวาน ก้านมันหวาน ใบบ่หวาน ใบไม่มีรสชาติ นี่จั่งซี้ แซ่บหวาน โอ้ย ตกอีกซะสู คันสิเอาปานนี้ มื้อวานก็ตกแป๊บเดียว ซัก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 มาแป๊บเดียว บักสะตอนี่กินบ่เบื่อเนาะ แซ่บ กับน้ำพริกก็แซ่บ กับส้มตำก็แซ่บ กับขนมจีนน้ำยาป่าก็แซ่บ โอ้ย หือ เหงื่อแตกยางตายออกแล้ว อืม โอ้ย มือจับบักพริก ไปจับกระดาษมาเช็ดหน้าก็แสบต่อ แซ่บหลาย อืม บักแตงน้อยเด้ มีบักแตงน้อยเลยใส่บักแตงน้อยตำ อืม โอ้ย ใบผักบ่แซ่บก็บ่กินแล้วเนาะ มันจืด เผ็ดค่ะเผ็ด เทิงเผ็ดเทิงแซ่บ อีหลีเด้เนาะทุกคนเนาะ ว่าแล้ว บาปบุญคุณโทษ ความดีความงาม อีหลีเด้ เชื่ออีหลี เชื่อคัก เห็นบ่นี่ บ่อยากสิบอก ให้ถามมันเถอะนะมันได้หยังไป เราเป็น บ่ได้ว่าเจ้าของเป็นคนดีนะ แต่ส่วนหนึ่งเราก็ยังเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เราก็บ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดเดือดร้อนมากมาย เราก็บ่ได้ถือว่าเป็นคนเลวมากมายอะนะ ความดีความงามหม้องนี้ก็มันก็เฮ็ดให้เราปลอดภัยในชีวิต อีหลีเดะ บ่ว่าเราสิเจอวิกฤตปานใดเราก็ผ่านพ้นไปด้วยดี อีหลี เชื่อคักอีหลีนี่ นี่เราบ่ได้อยู่เฝ้าบ้านเฝ้าช่องนี่ มันขึ้นมาเอาได้ มันมันขึ้นได้ แต่มันได้อิหยังไปแหน่บัดนี้เอ้า แม่นบ่ล่ะ กราบหัวนอนซุมื้อ แม่นอยู่ไกล กราบหัวนอน ไหว้คุณพระคุณเจ้าให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ปกปักรักษาบ้านช่องของลูก และชีวิตของลูก ให้อยู่รอดปลอดภัย ไผที่คิดบ่ดีก็ให้เขาแพ้ภัยเจ้าของ ไผที่คิดร้ายก็ขออย่าเขาเข้ามาใกล้ อย่าเขาย่างกายเข้ามาเข้ามาในอาณาเขตบริเวณของลูก ขอให้เขามองบ่เห็นในสิ่งที่เขาต้องการ ขอให้เขามองเห็น เป็นเพียงสิ่งว่างเปล่า หรือเป็นที่รกร้างให้เปลี่ยนใจให้เขาเดินจากไป บ่ปิดหูปิดตาบ่ให้เขาเห็นในสิ่งที่เขาต้องการ บ่ให้เขาสามารถหยิบทรัพย์สินและของมีค่าทรัพย์สมบัติของเราออกไปจากบริเวณและอาณาเขตของเราได้ เราอธิษฐานแบบนี้ซุคืน คันจำบ่ผิด มีอยู่สองคืนก่อนกลับ ตอนนอนอยู่โรงแรม กับอยู่อยู่ตอนอยู่ต่างประเทศกับผัว ประมาณสองคืน รวมแล้วสิเป็นสี่คืนที่ลืม ที่ลืมสวดภาวนา แต่ทุกเทื่อเฮ็ด อีหลี เชื่อในเรื่องศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในความ ความดี ความประพฤติดี ประพฤติชอบ เชื่อว่าความดีนี่ล่ะสิช่วยปกป้อง ปกปักรักษาให้เรารอดพ้นจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ช่วยปกปักอาณาเขตบริเวณ บริเวณ บริว บริวารรอบบ้านของเราได้ เชื่อคัก บ่แม่นว่าแต่เราสิสักแต่อธิษฐานเดะ เราก็ต้องปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบนำ แล้วก็เชื่อมั่นในความดี ความดีความงามที่เราได้เฮ็ด มันให้ผลอีหลี ให้ผลอีหลี เห็นบ่ จั่งอยู่ อยู่โรงแรม คิดสั้นอยู่เด้อ เครียด เครียดคักเดะ เครียดว่าแต่สิบ่มีรถกลับมา บัดสุดท้ายก็ได้แท็กซี่ ติดต่อ ติดต่อโรงแรมให้หาแท็กซี่ให้อยู่ แต่ว่าเขาทันได้ confirm ก็เครียดเดะ เพราะว่าแท็กซี่เป็นตัวเลือกสุดท้าย เป็นตัวเลือกสุดท้ายที่เรา ที่เรา ไอ้ สิใช้บริการ เพราะแล้วเราบ่บ่อยากบ่อยากรบกวนครอบครัวญาติพี่น้องสิต้องมาเสี่ยง เสี่ยงเข้าในพื้นที่สีแดง เสี่ยงที่เวลาเพิ่นออกจากพื้นที่สีแดงเพิ่นจะต้องมากักตัวเรากังวลเราคิดเราคิดไปหมดอะเราคิดเยอะอะเพราะว่าเราต้องเฮ็ดให้มันถูกต้องตามระเบียบ ระเบียบของเอ่อรัฐบาล คือเราเยอะเราคิดเยอะอะเราเป็นคนตรงเกินไปอะ จองตั๋ว ตั๋วก็เลื่อน ตั๋วเครื่องบินก็เลื่อน รถเมล์รถทัวร์รถบัสรถตู้บ่มีแล่น เอาแล้วสถานการณ์บ้านเมืองเราอยู่ในกรุงเทพบัดนี้จักเป็นจั่งใดเราเราก็เครียดเดะเครียดไปซุอย่างเดะเพราะว่าอ่าโควิดมันหลายสถานการณ์แบบนี้เนาะเอาเขาก็ต้องใช้รถใครไผที่มีเป็นจิตเป็นกุศลก็สาธุนำเขาอยู่ล่ะ เขาก็บริการสำหรับอ่าผู้ที่ป่วยและติดเชื้อที่ต้องการไปอ่าไปใช้อ่าเตียงใช้เตียงอยู่นอกพื้นที่หรือเอ่ออยู่ตามต่างจังหวัดของภูมิลำเนาของเจ้าของเนาะก็เข้าใจเขาอยู่ว่าร่างกายเขาอ่อนแอก็ต้องมีคนยื่นมือไปช่วยแต่แต่บัดนี้เขาคือบ่มองถึงคนที่ที่บ่ได้ป่วยที่บ่ได้ติดเชื้อสิจั่งเขาบ่มีญาติบ่ที่มีรถจั่งเขาบ่บ่มีบ่มีรถโดยสารสิไปสิมาไสต่อเขาต้องเฮ็ดจั่งใดตรงนี้ล่ะ เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้คันเคสคนบ่มีเงินล่ะแม่นบ่ล่ะ มันใช้เงินเยอะนะใช้เงินเยอะมากราคานอนโรงแรมก็แพงมากนะคะจะต้องมาหาเงินค่าเหมารถหารถอีกยากคันจั่งผู้มีเงินเออพอหารถได้มันก็ดี แต่ผู้บ่มีเงินล่ะก็สิบ่ออกมานอนเตะๆอยู่ข้างถนนซั้นบ่เสี่ยงติดโควิดอีกซั้นแหล้วญ้อนเราเป็นคนขี้เกรงใจเนาะก็เลยบ่อยากรบกวนไผทั้งนั้นน่ะ เป็นไปได้ก็ดิ้นรนด้วยตัวของแก้ปัญหาด้วยตัวเจ้าของหั้นล่ะ คือเราเป็นคนขี้เกรงใจคนบ่ค่อยอยากเบียดเบียนคนบ่ค่อยอยากรบกวนไผคันบ่จำเป็นอีหลีคันบ่จำเป็นอีหลีสิบ่รบกวนคน เพราะเป็นคนที่แบบว่ามักเฮ็ดอิหยังด้วยตัวเองมักมักไปมักดิ้นรนด้วยตัวเอง เกิดอิหยังขึ้นก็อยากแก้ด้วยตนเอง ให้ไปให้สุดสุดก่อนน่ะนะ เป็นจั่งซั้นแวบขึ้นมาวิบเดียวอีหลีเดะเนาะวิบเดียวอีหลีเดะมันคิดได้มันแวบขึ้นมาเลยแล้วคันว่าเฮ็ดได้มันเฮ็ดได้เลยเดะ แต่ว่ามันก็มีแนวดลจิตดลใจให้เราเบรกเราอยู่นั่นล่ะ เราอาจสิยังบ่หมดกรรม เราก็เลยดึงสติเราได้กลับมาก่อน หรืออาจสิมีสิ่งดลบันดาลจิตดลบันดาลใจให้เรานิ่งนิ่งดึงเรากลับมา ดึงสติเรากลับมา ช่วยดึงสติเรากลับมา คนเรามันต้องเครียดเบอร์ใดวะ มันยังสิฆ่าเจ้าของตายได้ มันยังคิดฆ่าตัวตายได้ เอ้า มันต้องมีความเครียดประมาณใด มันยังสิแวบเรื่องนั้นเข้ามาได้ ผู้ใดเคยเป็นบ่ นี่เคยเป็นสองครั้งแล้วนี่ครั้งที่สอง เครียด โอ้ย นอนโรงแรมบ่เคยหลับจักคืนเลย เต็มที่ก็หลับยามมื้อแลงนี่หลับอยู่แค่ชั่วโมงสองชั่วโมง นอกนั้นก็ตื่น ที่เหลือได้นอนยามวัน นอกนั้นบางคืน เกือบสิบสามคืน กลางคืนบ่ได้นอนเลยตาแข็งบ่ได้หลับ จับแต่โทรศัพท์ ทีวีก็บ่ค่อยเปิด เพราะโทรศัพท์ มันก็มีนู่นมีนี่ให้อ่าน ให้รู้ความเคลื่อนไหว ทุกสิ่งทุกอย่างคือกัน นั่นล่ะ ก็เลยบ่อยากเปิดโทรทัศน์ เพราะว่าบ่อยากให้รู้สึกว่าบ่อยากเปิดให้คนอื่นได้ยินได้รู้อิหยังเกี่ยวกับเรา หน้าต่างผ้าม่านก็บ่เปิด ผ้าม่านก็บ่เปิด หน้าต่างก็บ่เปิด ปิดมิดจัด เปิดแต่ประตูไปเอาข้าว ประตูหน้าห้อง ยามเขามาเอิ้นนะเขาเคาะประตูให้ไปเอาอาหารหน้าห้อง ส่ำนั้นแล้วก็เปิดรับแล้วก็เปิดปิดส่ำนั้น นี่ล่ะ มันก็เลยจะต้องเฮ็ดให้เรา เรารู้ถึงผล ผลดีของการเฮ็ดความดี เราก็เลยมีความ ความสุขที่สิเฮ็ดความดีนี่ล่ะ แต่ก่อนหน้านี้เราก็มีความสุขในการเฮ็ดความดี นี่ล่ะ ผล ผลมันเลย พอมันได้จั่งซี้ เรา เราก็สิมีกะจิตกะใจเฮ็ดความดีมากขึ้นเพิ่มขึ้น คันมีโอกาสเฮ็ดเลย อีหลี ความดีนี่เฮ็ดโลด อืม ทุกคน ถาดนี้ใหญ่มากมันหมดแล้ว เหลือแต่อิหยังน่ะ ใบผัก เพราะใบผักไม่มีรสชาติ ส้อมก็ใหญ่ บ้าน ส้อมก็ใหญ่ ช้อนก็ใหญ่ ผัวปากใหญ่ ผัวก็เลยซื้อแต่ของใหญ่ๆ บ่เบิ่งปากเมีย มึงแหน่ล่ะ กินเทื่อเดียวจวกเลยปากเลยหยังไป อืม เพิ่นติดน้ำปลาแดก ซิมมึงในตอนผ่าแซ่บๆ รสชาติเพิ่นดี ขอบคุณสับปะรดพี่หน่อยอร่อยมากค่ะ โอ้ อืม หวาน เหงื่อแตก ฮ้อนเอาปานนี้ทื่นมาอีกโลดฝนเอ้ย แกนก็กินเด้ แกนมันก็กิน เขาว่ามันเป็นยาก็ต้องกิน มันมีประโยชน์ แซ่บซ้ำ อืม ไปแล้ว อืม แซ่บมาก เหงื่อแตกซีก เหงื่อแตกซีก หัวเปียกอะ คักเนาะ เอาเนาะ บ้านเฮา